สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดสอนเพื่อนในภาษาสุโขทัยคลิปที่สองนะคะ คลิปแรกได้สอนภาษาสุโขทัยไปบ้างแล้ว คิดว่าเพื่อนๆคงแบบชอบ แล้วก็อยากรู้ว่าคนสุโขทัยเขาอ่ามีคำอ่าในภาษาสุโขทัยอันไหนแปลกๆไปบ้าง เดี๋ยวนกจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ภาษาสุโขทัยกับนกในคลิปนี้อีกนะคะ เพราะว่านกคิดว่ามันเป็นภาษาที่อ่าบางคนอาจจะบอกว่าตลก แต่ว่านกว่ามันมีเสน่ห์ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้จักว่าคนสุโขทัยเขาพูดกันว่าไงบ้าง อันแรกเลยนะคะ ก็คือลิปสติก ลิปสติก ภาษาอ่ากลางคนทั่วไปเรียกว่าลิปสติก แต่คนสุโขทัยเรียกว่า ลุด ลุดนะ <laughs> อาจจะตลกตลกนิดนึง คงเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่นกมั่นใจว่าคนสุโขทัยน่าจะใช้คำนี้เหมือนกัน ต่อมานะคะ เป็นต่างหู ก็คือต่างหูเนี่ยฮะ ต่างหู คนสุโขทัยเรียกว่า ด็อก ด็อก ประมาณว่าถ้าเพื่อนๆไปซื้อต่างหูใหม่มา คนสุโขทัยถามว่า วันนี้ไปซื้อด็อกมาใหม่เก้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นทางด้านอาหารบ้างนะคะ อาหารภาคกลางหรือคนทั่วไปอาจจะเรียกว่าทอดมันทอดมัน แต่คนสุโขทัยเรียกว่าปลาเห็ด ปลาเห็ด น่ารักนะฮะ คำต่อมาเป็นปลาเค็ม ปลาเค็ม คนสุโขทัยเรียกว่าปลาเกลือ ปลาเกลือนะคะ แล้วก็คำต่อมาอาจะเป็นพวกอของใช้บ้าง ของใช้ก็จะมีถังน้ำ ถังน้ำที่เขาใส่หิ้วน้ำอะค่ะ คนสุโขทัยเรียกว่า กระแป๋งน้ำ หรือบางบ้านก็เรียกคุน้ำ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็น ทัพพี ทัพพีที่เอาไว้ใช้พัดกับข้าวหรืออะไรเงี้ย คนสุโขทัยเรียกว่าสารพี สารพีนะคะ ต่อมาเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งที่เขา น้ำแข็งที่เขาใส่แก้วไว้แล้วมันละลายนะคะ น้ำแข็งที่ น้ำแข็งที่ละลาย คนสุโขทัยเรียกว่า น้ำแข็งใน น้ำแข็งใน น่ารักเนาะ <laughs> อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่ว่ามันน่ารักดีนะ แต่ว่า อ่า ต่อมาเป็นสองคำเนี้ย บางคนจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมพูดสลับกันหรือเปล่า ต่อมาเป็นเสือ คนไทยเรียกว่าเสือ แต่คนสุโขทัยเรียกว่าเสือ ไปดูเสือกันมั้อเนี่ย ก็คือไปดูเสือกันไหมนี่นะคะ แต่คนสุโขทัยบอก ไปดูเสือกันมั้อ เขาจะเรียกสลับกัน และถ้าอีกอย่างคือเสื่อ เสื่อ เสื่อที่เราเอาไว้นั่งอะค่ะ คนไทยเรียกว่าเสื่อ คนไทยเรียกว่าเสื่อที่เอาไว้นั่ง แต่คนสุโขทัยเรียกว่าเสือ นั่ง นั่งเสือม้อ ใครเห็นเสือบ้างอะน่ะ เสือหายไปไหน มันจะสลับกันเนี่ยค่ะ เสือ คนสุโขทัยเรียกว่าเสือ แต่คนกลางภาคกลางเรียกว่าเสือ คนสุโขทัยเรียกว่าเสือ <laughs> สลับกัน อาจจะแปลกๆนิดนึง คลิปนี้นกก็ อ่าเหลืออย่างนึง เวลาเอ่อฟ้าสว่างใช่ไหมฮะ คนสุโขทัยเรียกว่าแจ้ง ใกล้แจ้งแล้ว ใกล้จะสว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้แจ้งแล้วก็คือใกล้จะสว่างแล้วก็คือใกล้จะตอนเช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆสนุกสนุกในภาษาสุโขทัย เพราะว่านกอะคิดถึงบ้านมากๆเลย แล้วก็อยากมีเพื่อนที่แบบว่าไม่ว่าจะภาคไหนก็ช่าง อยากจะชวนมาพูดคุยกันสนุกสนุกของนกก็คืออ่าคิดถึงคนสุโขทัยก็เลยมาแชร์ภาษาสุโขทัยให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็เผื่อเพื่อนๆชาวสุโขทัยหรือเพื่อนข้างเคียง หรือว่าเพื่อนภาคต่างๆ จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เอามาคุยมาคอมเมนต์กันนกก็ได้ว่ามีอะไรแนะนำมีเพื่อนๆที่เขาคอมเมนต์มาอยู่พิจิตร อยู่กำแพงเพชร เขาก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ต้องขอบคุณด้วยณที่นี่ก็คือรู้สึกว่าอบอุ่นเลยมีเพื่อนมาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจคนสุโขทัยภาษาใกล้เคียงกันด้วย อาจจะผิด แตกต่างกันไปเล็กน้อย แต่ว่าก็ภาษาของเราก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีภาษาท้องถิ่นของใครของคนนั้น ก็เป็นภาษาที่สละสลวย เป็นภาษาท้องถิ่นของของเรา เราก็อนุรักษ์เอาไว้แล้วก็คิดถึงบ้าน อย่างไงถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ แล้วก็มีอะไรที่เพื่อนๆอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ แล้วเดี๋ยวนกจะไปตอบแล้วก็เอามาปรับปรุงนะคะ ยังไงฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยอ่ะฮะฝากเพื่อนกดไลค์ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีอะไรสนุกสนุกมาทำให้เพื่อน ได้ดูแล้วก็ได้ผ่อนคลายในช่วงเวลานี้ ไงฝากอีกครั้งนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ถ้าสมมุติมีคลิปอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อนๆจะได้เข้ามาชมดูคลิปของนกเลยนะคะ ไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย